วันนี้จะพาเข้ามาดูกระบะราคาเพียงแค่ สองแสน บาทครับพี่ โอ้โห นี่คือที่สุดของความคุ้มค่าครับ ต้องบอกก่อนนะ และย้ำก่อนว่ากระบะที่พี่เห็นนี่คือ สี่ ประตูครับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นั่นเองครับ สภาพโคตรสวยเลยพี่ และไมล์นะต้องบอกก่อน ไมล์น้อยจริงๆ เดี๋ยวรอตามโปรโมชั่นช่วงท้ายคลิปครับพี่ มาดูครับสภาพความสวยครับ ต้องบอกก่อนนะ คุ้ม สุดเกินราคาจริงๆครับพี่กับเจ้าตัวนี้ครับ ด้วยดีไซน์ของเขาครับพี่นี่ครับ ด้วยความเป็นรถ Mazda นะเขาค่อนข้างที่มีดีไซน์ที่จะเป็นโครงสร้างค่อนข้างใหญ่ ใหญ่ยักษ์เหมือนฟอร์ดเลยพี่เห็นไหมครับ และตัวนี้สูงโปร่งนั่งสบายครับ ไฟหน้าตัวนี้ครับพี่มาล้นๆแบบนี้เลยนี่ครับ ดวงใหญ่มากครับ ตัวนี้จะเป็นชุดไฟเลี้ยวนะ แล้วก็จะมีไฟด้านข้างครับพี่กับตรงหูกระจกหูช้างด้วย ด้านหน้าครับตัวนี้เป็นหลอดไฮโดรเจนครับ แต่ตัวนี้จะมีความพิเศษคือมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วครบเรียบร้อยแบบนี้ครับ กระจังหน้าตัวนี้ใหญ่มากสีเทาครับพี่ตัดกับสีเงินโครเมียมครับโลโก้มาด้าชัดแจ๋วมากครับ ทุกระเบียบนิ้วนะพี่นะเห็นไหมครับ ไฟไม่มีแตกครับพี่ไม่มีเหลืองนะสภาพสวยตามการใช้งานเลยต้องบอกก่อนครับ และมาดูครับว่าตัวนี้ให้อะไรมาบ้างครับ รายละเอียดของตัวรถเนาะอย่างว่าแหละพี่มันเป็นตัวสูงครับ มีบันไดข้างมาให้แล้วเรียบร้อยครับ ส่วนตัวนี้ให้ดูก่อนพี่นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ฮะยางครับเพิ่งลงถนนเลย ดูลักษณะแล้วไม่น่าจะเกินประมาณห้าร้อยกิโลเท่านั้นครับ ยางใหม่มากครับ ตัวนี้เป็นซุ้มครับ เดิมๆครับพี่ดูครับ รายละเอียดครับ ไม่เคยชนไม่เคยแตกนะ ไม่มีรอยเลยพี่นี่ครับ สภาพด้านในครับ ชุดโช้คต่างๆ กิ๊บมาก ต้องบอกก่อนซุ้มล้อเดิมทั้งหมดครับ ชุดล้อต่างๆ เดิมหมดเลย ถ้าคุณภาพเต็มสิบเอาไปสิบพี่คิดดูนะ ราคาแค่ สองแสน บาท ได้ยางใหม่ขนาดนี้ก็ที่สุดของความคุ้มค่าแล้ว ตัวนี้ครับกระจกหูช้างจะมาในสีของเงินโครเมียมครับพี่ และมีไฟเลี้ยวฝังอยู่ข้างในเหมือนที่ผมบอกครับ มาดูด้านในกันหน่อย ตัวนี้ให้อะไรมาบ้างครับ รายละเอียดของตัวรถตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยพี่ มีมาให้ครบหมดทุกอย่างแล้ว ตัวนี้ เป็นพลาสติกครับ พี ยู สีดำครับ และเห็นไหมพี่ลำโพงครับ ตัวนี้เป็นตัวซาวแยกนะ ก็คือเอาง่ายๆพี่มีทั้งเสียงแหลมด้านบนด้านบนครับ และก็ด้านข้างด้านล่างตัวนี้ก็จะมีเสียงกลางพิเศษให้ โอ้โห แยกชั้นเสียงมาให้แล้วเรียบร้อย ตัวนี้เป็นเบาะผ้าครับ และตรงที่วางแขนตัวนี้เป็นหนังพี่ โอ้โห แค่เฉพาะด้านข้างนะ ทั้งหนังทั้งผ้าครับ ทั้งพลาสติก พี ยู มาเลย สภาพด้านในตัวนี้คอนโซลก็จะยาวเรียวลงไปเลยครับพี่นี่ ยาวลงไปแน่นแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้ครับ ช่องเก็บของกว้างมากนี่ เห็นไหมครับพี่ แล้วพี่ดูนะ นี่ครับ มาจากศูนย์โดยตรงเลยพี่ นี่ มันต้องแบบนี้พี่ซื้อรถทั้งทีครับ นี่ฮะ เอกสารต่างๆทั้งทั้งหมดครบหมดเลยอ่ะ ยังไม่ให้ดูดีกว่า เดี๋ยวจะบอกปีรถด้วย คันนี้ว่าเท่าไหร่ปีไหนครับพี่ดูครับ สภาพครับ โอ้โห สวยกิ๊บ แล้วตัวนี้ลงตัวนะพี่เขานั่งกว้างมากสบายมากครับ ขนาดด้านหน้าตัวนี้ถอยไปเกือบสุดนะพี่นะ ด้านหลังยังเหลือพื้นที่อย่างเยอะ เยอะมากเลยจริงๆ อ่ะ จุดตายของรถครับพี่มือสองต้องดูครับ นี่ มาดูว่ามีประวัติการแกะไหมพี่มีการเก็บงานไหมรายละเอียดต่างๆทั้งหมดจะเก็บได้จากพวกนี้เลยทั้งหมดเลยครับ นี่ครับสภาพความสวยต้องบอกก่อนว่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นเอียดนี่ครับ ไม่มีประวัติการชนแน่นอนพี่รับประกันให้มา ดูสภาพด้านหลังกันนิดนึงครับนี่เหมือนที่ผมบอกเห็นไหม เปิดประตูมาครับตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันพี่แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีหนัง แต่จะมีผ้าให้เหมือนเดิมครับนี่ครับด้านหลังนั่งกว้างสบายมากพี่มีไฟมาให้ครบหมดทุกอย่างครับทุกองค์ประกอบของรถคันนี้เลยก็ว่าได้ครับด้านหลังก็จะมีที่จุดบุหรี่ครับพี่สามารถใช้เป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่ได้โอ้โห มาดูครับ สภาพด้านหลังครับพี่นี่ฮะนี่เดี๋ยวไม่เชื่อว่ายางใหม่ครับ ให้ดูครับนี่ครับเพิ่งวิ่งลงถนนผมว่าแล้วคันนี้วิ่งไม่เกินห้าร้อยแน่นอนครับดูจากสภาพยางนะ แหนบเดิมช่วงล่างเดิมครับไม่เคยทำอะไรเลยครับสภาพก็ยังสวยเป๊ะเป๊ะเหมือนเดิมครับ ด้านหลัง liner ครับพี่สภาพอย่างนี้ พี่ดูนะรถอายุประมาณนี้พี่ผมถือว่าตอบโจทย์สุดๆแล้วนะ กับรถคันนี้ครับเพราะว่าแม็ก liner แทบไม่มีการใช้งานเลยและตัวนี้มาเดิมๆจากศูนย์ด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านหลังครับไฟตัวนี้ก็จะออกเหมือนตาเหี่ยวหน่อยพี่จะเป็นตัว ชุดเดิมของเขาเลยอ่า บี ที ห้าสิบ Pro ครับมีไฟตัวนี้เหมือนปีกนกนั่นเองครับ นี่มีให้มาครบตัวมือครับพี่มือจับตัวนี้จะเป็นโครเมียมโลโก้เป็นโครเมียมแล้วก็มีไฟดวงที่สามด้านบนอีกด้วย ตัวนี้ครับรายละเอียดนี่ให้ดูครับ สวยไหมจ๊ะพี่นี่ฮะ ยังไม่เคยแกะนะยังไม่เคยขยับนะสภาพสวยกริบเลยนี่ครับ รักษาสภาพรถไว้ดีมากต้องบอกก่อนครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันนิดนึงครับพี่ มาดูรายละเอียดด้านในของรถคันนี้กันบ้างครับว่ามีอะไรให้บ้างครับ นี่ฮะเปิดเข้ามาเลยพี่ จุดสังเกตของรถรุ่นนี้ครับความพิเศษก็คือฝั่งทางเนี้ย จะเป็นที่ควบคุมกระจกทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่บานเพราะมันมีสี่ประตูนั่นเองสามารถพับไฟฟ้าได้ตัวนี้อ่าเลื่อนปรับกระจกตัวนี้ได้มาดูด้านในกันหน่อยครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับเบาะนิดนึงนะพี่นะ เหมือนตามที่บอกครับพี่รถคันนี้อาจจะไม่ได้มี detail มากครับแต่รายละเอียดทุกอย่างครบองค์ประกอบทั้งหมดเลย อ่ามาดูกันหน่อยครับ ตัวนี้เอ้าลืมไฟเครื่องขึ้นโชว์แสดงว่ายังไม่สตาร์ทรถเนาะอ่ะ ตัวนี้ครับพี่รายละเอียดเห็นไหมครับเหมือนที่ผมบอกครับรถคันนี้ สองแสน บาทจริงพี่แต่เลขไมล์ แปดหมื่น กิโลตัวนี้รับประกันให้ว่าไม่มีจมน้ำชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อและก็ไม่ รายละเอียดทั้งหมดมีให้หมดแล้วครับตัวนี้พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยที่ไม่มี multifunction ครับแต่ว่าเป็นพวงมาลัย power นะเนี่ยครับใช้งานง่ายครับพี่นี่ ด้วยมือเดียว ด้านนี้ <coughs> ก็จะมีจอเล็กๆมาให้แบบนี้ครับ อ่ามีรายละเอียดให้ครบเลยนะเป็นเครื่องยนต์ครับพี่หก speed ครับ ตัวนี้นะ จะเป็นเครื่องยนต์หก speed อ่านี่ครับก็จะเป็นนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับพี่แล้วก็รวมเกียร์ถอยด้วย accessory ต่างๆทั้งหมดใช้ได้หมดเลยระบบหน้าจอก็ใช้ได้ปกติครับตัวนี้ก็มีคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม ทุกอย่างมีหมดตัวนี้ปลดล็อกล็อกรถได้ครับก็ตามสไตล์ของรถ Mazda ครับพี่ต้องบอกก่อนนะว่า ผมว่าคุ้มอะใน rate แค่ราคา สองแสน บาทเองพี่ถ้าตีเป็นงวดผ่อนก็ผ่อนเบานะมา เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้านิดหนึ่งครับพี่ ในส่วนของห้องเครื่องนะไปดูว่าห้องเครื่องจะสวยปิ๊งขนาดไหนครับ อ่า พร้อมแล้วครับพี่มาลุยกันเลยครับ มาดูที่สภาพด้านในครับพี่เหมือนที่บอกครับ ต้องสวยยันภายนอกออกมาภายในครับพี่นี่ครับ ฝากระโปรงครับ นี่ไม่เคยเก็บงานนะ รายละเอียดทั้งหมดครับพี่อยู่สภาพเดิมให้เห็นทั้งหมดเลย นี่ครับ นี่ครับ นี่เลยเห็นไหมรายละเอียดครับพี่น้ำมันคาสตอนยังอยู่นะ รายละเอียดทุกอย่างตามนี้เลยครับพี่ และตัวนี้มาดูโครงสร้างกันหน่อยครับ นี่เห็นไหมไม่มีการเก็บงานใดๆมาครับ โครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยครับ สีน้ำใหม่หมดเลยเห็นไหมพี่เปลี่ยนกองเปลี่ยนชุดใหม่หมดแล้วอ่าไล่มาเลยครับ ชุดไฟยังเดิมอยู่ไม่มีแตกครับคันหน้าทุกอย่างเดิมหมด และเหมือนที่บอกครับพี่ บี ที ห้าสิบ Pro ตัวนี้ครับ ทั้งถูกทั้งใช้งานดีครับพี่ และเหมือนที่บอกอะ่ะเป็นอีกตัวหนึ่งครับพี่ตัดสินใจได้ถ้าจะไปซื้อรถเก๋งนะ แนะนำคันนี้อีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ก็ให้รายละเอียดมาทั้งหมดครับพี่ชุดน็อตตัวต่อแบบเดิมทั้งหมดเลย บางทีอาจจะมีบ้างครับ ตรงนี้นิดหน่อยที่มันอาจจะตามสภาพการใช้งานแล้วก็พ่นสีให้ใหม่เก็บรายละเอียดให้แล้วเรียบร้อยครับ แต่ตัวนี้ก็สภาพเดิมหมดเลยอ่ามาคุยกันถึงเรื่องโปรโมชั่นกันหน่อยครับพี่กับรถ Mazda บี ที ห้าสิบ คันนี้ นี่คือรถปี สองพันสิบสาม ครับ และเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นรับประกันนะว่าเลขไมล์แท้ครับพี่ ไม่ต้องห่วงครับ ราคาวันนี้พิเศษจริงครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ขายครับพี่ มีแบงค์สิบมาให้น้องหนึ่งใบเท่านั้น คันนี้เหลือแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท งวดผ่อน ห้าหกพัน ตลอดสัญญา เหมือนผ่อนรถเก๋งครับ ถ้าชอบต้องจัดแล้วพี่ แอดไลน์เข้ามาที่ แอท สี่สี่สี่ เอ นะครับ ทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับ และฝากช่องทางด้วยครับพี่น้องเต๋าสามเหลี่ยมออโต้นะครับ YouTube Facebook TikTok ครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวรถอะไร ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ